านอยู่ไหนลูก
อยู่บุรีรัมย์ครับ
เอ้าคนบุรีรัมย์
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มไปเอง อยู่จังหวัดอำเภออะไร
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองโอ้เดี๋ยวไป เดี๋ยวกลับไปอยู่นู้นก็ได้ไปอยู่ ให้ให้ให้เรียบร้อยก่อน
ให้การปลอดภัยก่อน
ครับให้การปลอดภัยก่อนปลอดภัยแล้วล่ะแต่ว่าให้มัน อยู่ตัวก่อนนะ โอเค มือจับได้ป่ะ
ได้ครับ
แขนได้ป่ะอ่า ดูเลย คนบุรีรัมย์เหมือนกัน นี่คือขาที่แปดอย่างที่ผมบอกถ้าทำ ทำแบบนี้โอกาสที่จะมา บอกเสร็จแล้วก็เลิกแล้วต่อกันก็คงคงคง คงไม่ใช่แล้วล่ะนะ เราก็ต้องทำอะไรให้เขาได้ยินบ้างนะเมื่อเช้านี้ผมก็ต้องไป รับร่าง ของ ทหารอีกสองนายที่เสียชีวิตอยู่ที่ เนินสามห้าศูนย์ นะเขาปล่อยให้ ปล่อยให้ ร่างเนี่ยต้อง อยู่ตากแดดตากฝนต้อง สามสี่วัน นะไม่ยอมให้เราเข้าไป เอากลับมาก็เอาไว้ ล่อเป้าเอาไว้ เตรียมเอาไว้ เพื่อ เวลาเราเข้าไปจะเข้าไป เอาเขาออกมาก็จะ ถล่มใส่เราอีกอย่างเงี้ยอย่างนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่วิธีการของของ ของคนที่อยากจะมีความสงบ
การจะจบก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
แบบนี้ก็อยากจะอยากจะบอกให้นานาชาติได้เห็นนะครับว่าที่โทรโทรมาหาผมโทรคำก็หยุดยิงสองคำก็หยุดยิงขอให้ประเทศไทยกลับไปทำนั่นทำนี่ขอให้ประเทศไทยเคารพนั่นเคารพนี่ดูที่ว่ามีใครเคารพประเทศไทยบ้างประเทศไทยตอนนี้ไม่ทำนู่นทำไม่ไม่ไม่มาเชื่อคนนั้นคนนี้ประเทศไทยเราจะเชื่อตัวเอง